อะไร ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้โห มานี่เลย มานี่เลย นี่คือแบบต้องได้กินขนมก่อนอะแล้วถ้าไม่ให้เนี่ยเป็นแบบเนี้ย สวัสดีหรือยังสวัสดีจ้ะสวัสดีสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีไม่กระโดดรอลงนั่งลงรอนั่งลง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน รอ หยุดหยุดหยุดนี่อ้าว ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว สวัสดีค่ะก่อนหมดแล้วนั่งลงสวัสดีค่ะสวยๆนั่งลงนั่งลงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ้าว เตรียมลงนะ แม่ถอดชุดให้แล้วแม่จะปิดแอร์ก่อน โอ้ยดูหน้ามันอะ หมดหรือยัง จะถอดเสื้อ โอเค เขาไปดูดินี่นางเห่านกเขานางเห่านกเขา นางเห่านกเขาเดินอยู่หน้าบ้านอะ พี่แพนด้าเขายังปล่อยให้เดินแบบเลย
ไล่กวดดิ
ฮะ
ไล่กวดดิ
เฮ้ยปล่อยเขาเดินลูก เขาอยู่บ้านเรามาตั้งนานแล้ว เฮ้อ
ไล่กวด ไปไหนอะเอาไปไหน
เอาไปใต้รถ
หลังเปิดทำแล้ว
ละ แล้วใบไม้ไปไหนอะแม่เห็นคราบใบไม้นั่นไงคราบน้ำมันติดหลังรถมาละไอ้หลังลูกมาละ อือหือ เล่นใหม่ลูกเทนนิสเน่าเอาไปไหนอะ
ไปได้แล้ว
ไม่เล่นแล้ว โอ้ พาเพลินทำอะไร เปียกไหม เละตุ้มเป๊ะ โอ้โห พอดูวันนี้ก็ที่บ้านแฉะมากฝนตกหนัก หิวข้าวเปล่า หิวไหมข้าวอ่ะ ว่าไง ขอเสียงหน่อย ปุ๊กปุ๊ก โอเครอเดี๋ยวไปทำข้าวแป๊บหนึ่งทำข้าวแป๊บหนึ่ง
เอา เอา
กินข้าวไหมกินไม่ต้องเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเชือกก่อนเดี๋ยวสุภาพสุภาพ สุภาพโอ้ยดูสิฟังมากอ้าวนั่งรอ
อืม
นั่งลงรอแม่ก่อนรอพาเพลินรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากกินได้กินได้แม่เอาเก้าอี้มาก่อนอ้าว นั่งลงนั่งลงโอ้ยกระวนกระวายใจเก่งเก่งเก่ง
กวนกวาย
โอ้โหหมาเน่าเดี๋ยวอาบน้ำ
หัวเน่า
อาบน้ำให้จะอาบน้ำให้หรือจะไปโรงเรียนกลับมาแล้วอาบ โอ้โหมันฝนตกด้วยวันนี้มันชื้น แม่เอาอะไรมาแม่เอาอะไรไปเป่าลูกฉันเนี่ย
มาเน่า
เปียกน้ำหรือเปียกฝนเนี่ยป๊า
น้ำน้ำฝนเลยเห็นไหมเนี่ยไอ้น้ำไม่นี่น้ำที่มันไหลมาน้ำฝนที่มันไหลมา
เหรอ เดี๋ยวแม่เอาผ้ามาเช็ดแล้วก็เป่าฝนให้
ลอยป่ะ